สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ทางช่องมีความยินดีนำเสนอ สรุปของหนังสือ พฤติกรรมพยากรณ์ ความไร้เหตุผลที่คาดเดาได้ พลังที่ซ่อนอยู่ซึ่งกำหนดการตัดสินใจของเรา โดย ดร.แดน อาริลี บทนำ ในโลกของเราเราเป็นเพียงเบี้ยในเกมส่วนใหญ่แล้ว เราไม่เข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นจริงๆ เราคิดว่าเรากำลังควบคุมชีวิตของเราอยู่แต่เราคิดผิดที่จริงแล้ว เราตกเป็นเหยื่อของสัญชาตญาณและแรงกระตุ้นของตัวเองเราผัดวันประกันพรุ่งเราประเมินต่ำเกินไปเราปล่อยให้ความกลัวตัดสินใจแทนเรา ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์สันนิษฐานว่า เรามีเหตุผลแต่ความจริงแล้ว เราไม่ได้มีเหตุผลเสมอไปส่วนใหญ่แล้ว เราไร้เหตุผลอย่างลึกซึ้งแต่การที่เราไร้เหตุผลไม่ได้หมายความว่าเราจะวุ่นวายไปหมด พฤติกรรมของเราไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มที่จริงแล้ว เรามักทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก และไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแบบสุ่มเลยมีรูปแบบที่คาดเดาได้ ในพฤติกรรมของเรา เรามีสัญชาตญาณที่ช่วยให้เราจัดการกับโลกที่ซับซ้อนได้และสัญชาตญาณเหล่านี้มักนำพาเราไปสู่พฤติกรรมที่ซ้ำซากเพื่อที่เราจะไม่ต้องเสียเวลามากในการตัดสินใจเรื่องที่ไม่จำเป็นต่อการอยู่รอด เศรษฐศาสตร์แบบดั้งเดิมสมมติว่าโลกเป็นที่ซึ่งผู้คนกระทำอย่างมีเหตุผลและตัดสินใจทางเศรษฐกิจโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองแต่มุมมองที่ไม่สมจริงและง่ายเกินไปนี้ไม่ได้ช่วยให้เข้าใจเศรษฐศาสตร์ได้ดีขึ้นเศรษฐศาสตร์ควรอยู่บนพื้นฐานของพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงของผู้คนมากกว่า นี่คือเป้าหมายของเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมซึ่งเป็นสาขาที่ใช้ความเข้าใจทางจิตวิทยาเพื่อทำความเข้าใจการตัดสินใจทางเศรษฐกิจ ในหนังสือพฤติกรรมพยากรณ์ความไร้เหตุผลที่คาดเดาได้ ดร.แดน อาริลีพิจารณาพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง อำนาจของการผัดวันประกันพรุ่ง ผลของยาหลอกและแง่มุมอื่นๆอีกมากมายในชีวิตของเราที่เรามักไม่ตระหนักถึงความหลงผิดและการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองแอบแฝงอยู่ เบื้องหลังการกระทำหลายอย่างของเราซึ่งบ่อนทำลายผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของเราอย่างแยบยล เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้และเข้าใจว่าความปรารถนาขั้นพื้นฐานของเรานั้นชี้นำชีวิตของเราอย่างไรหากปราศจากความตระหนักรู้นี้เรามักตกเป็นเหยื่อของนักโฆษณา และคนอื่นๆที่รู้วิธีใช้กลไกซ่อนเร้นเหล่านี้เพื่อจัดการพฤติกรรมของเรา อาริลี่มีประวัติที่น่าประทับใจและเขาไม่ลังเลที่จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆมาสนับสนุนข้อโต้แย้งของเขา ผู้อ่านจะได้พบกับเรื่องราวมากมายจากการทดลองวิจัยอันกว้างขวางของเขาเรื่องราวไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชีวิตการทำงานเท่านั้นนอกจากเพื่อนร่วมงานมากมายผู้อ่าน ยังได้รู้จักกับสุมิภรรยาของเขาและอมิตลูกสาวรวมถึงรายละเอียดส่วนตัวเช่นสุริตัดสินใจใช้ยาระงับความรู้สึกทางช่องไขสันหลังระหว่างคลอดบุตรอย่างไร อาริลี่ดูเหมือนจะชอบเล่าเรื่องราวหนึ่งตัวอย่างหรือสองตัวอย่างเพียงพอที่จะอธิบายความคิดของเขาแต่อาริลี่ใช้ถึง5ตัวอย่าง ในขณะที่ผู้อ่านบางคนอาจอยากให้ผู้เขียนรีบๆอธิบายประเด็นของเขา คนอื่นๆอาจชื่นชอบสไตล์การเล่าเรื่องที่วกวนของเขา เขาให้ภาพที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกของศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำ หนังสือจบลงด้วยโน้ตที่เต็มไปด้วยความหวัง ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ไร้เหตุผลเราตกเป็นเหยื่อของภาพลวงตาแต่เราไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราสามารถเรียนรู้ที่จะประพฤติตัวแตกต่างออกไปได้อาริลี่ปลุกเร้าให้เราเอาชนะข้อบกพร่องของเรา เราสามารถพัฒนาระบบเพื่อบรรเทาความผิดพลาด ที่เป็นระบบและคาดเดาได้ของเรามีเครื่องมือ และนโยบายที่จะช่วยให้คนตัดสินใจได้ดีขึ้น งานวิจัยของอาริลี่ให้หลักฐานที่เป็นรูปธรรมว่าอะไรใช้ได้ผลเพื่อช่วยชี้นำเราในหนทางของเรา บทที่ 1 การเปรียบเทียบราคา อาริลี่เริ่มต้นด้วยโฆษณาสมัครสมาชิก นิตยสาร The Economist การสมัครสมาชิกแบบเว็บไซต์มีราคา 59 ดอลลาร์ แบบสิ่งพิมพ์ราคา 125 ดอลลาร์ และแบบผสมทั้งเว็บ และสิ่งพิมพ์ ก็ราคา 125 ดอลลาร์เช่นกัน เขานำเสนอโฆษณานี้แก่นักศึกษา MIT และสำรวจการเลือกจาก 3 ตัวเลือกผลปรากฏว่าแบบผสมเว็บสิ่งพิมพ์ชนะขาดได้ 84 คะแนน แบบเว็บอย่างเดนิยอวตามมาห่างๆ ได้ 16 คะแนน ส่วนแบบสิ่งพิมพ์อย่างเดียว ไม่มีคนเลือกเลยจากนั้น อาริลี่นำเสนอเพียง 2 ตัวเลือก แบบเว็บและแบบผสมเว็บ สิ่งพิมพ์ซึ่งได้ 68 และ 32 คะแนนตามลำดับ การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าการสมัครแบบสิ่งพิมพ์อย่างเดียว ซึ่งมีราคาเท่ากับแบบผสมเว็บสิ่งพิมพ์เป็นเพียงตัวล่อที่ออกแบบมาเพื่อให้คนคิดว่าพวกเขากำลังได้ข้อเสนอที่ดี โดยปกติแล้วคนไม่ได้มองสิ่งต่างๆ ในแง่สมบูรณ์แต่พวกเขามองในเชิงเปรียบเทียบวิธีที่เรามองสิ่งต่างๆ นั้น เป็นไปตามและขึ้นอยู่กับบริบทที่เราเห็น หากคุณให้บริบทแก่ผู้คนคุณก็สามารถชี้นำการเลือกของพวกเขาได้ ตัวอย่างเช่นเชฟอาจใส่อาหารจานหลักราคาแพงไว้ในเมนูเพื่อดึงดูดความนิยมให้กับรายการที่มีราคาแพงเป็นอันดับสอง เมื่อมีโทรทัศน์3เครื่องวางขายในราคาที่แตกต่างกัน คนจะเลือกเครื่องที่มีราคาปานกลาง ในตัวอย่างของ The Economist แม้จะไม่มีใครเลือกการสมัครแบบสิ่งพิมพ์อย่างเดียว ซึ่งเป็นตัวล่อแต่การมีอยู่ของมันส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเลือกของผู้คน คนส่วนใหญ่มักจะเลือกทางสายกลางคนเหล่านี้กำลังประพฤติตนอย่างไร้เหตุผล แต่ความไร้เหตุผลของพวกเขาสามารถคาดเดาได้ เรามักเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อตัดสิน และเราชอบเปรียบเทียบสิ่งที่ง่ายต่อการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบของเรามักจะเดินตามเส้นทางที่ง่ายที่สุด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังมองหาบ้านคุณเห็นบ้านสมัยใหม่ หลังที่หนึ่งและบ้านแบบโคโลเนียลหลังที่สอง โดยหลังที่หนึ่งต้องการการซ่อมแซมเล็กน้อยแต่ผู้ขายจะลดราคาให้คุณจะเลือกหลังไหน คุณอาจจะเลือกบ้านแบบโคโลเนียลที่ไม่ต้องซ่อมแซมคุณไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบกับบ้านสมัยใหม่ จึงรู้สึกว่าคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนักแต่สำหรับบ้านแบบโคโลเนียลคุณรู้ว่า หลังที่หนึ่งต้องซ่อมแซม ตัวล่อ และอีกหลังไม่ต้อง หลังที่หนึ่งดีกว่าอีกหลังคุณจึงเลือกหลังที่ดีกว่า อาริลี่เตือนเราว่านี่คือเหตุผลที่คุณควรคบหากับคนที่ดูไม่ดึงดูดใจเท่าคุณพวกเขาคือตัวล่อของคุณ แต่คุณไม่ควรบอกพวกเขาว่าคุณพาพวกเขามาด้วย เพราะพวกเขาไม่ดึงดูดใจ นั่นเป็นวิธีที่แน่นอนในการทำลายมิตรภาพตลอดกาล การเปรียบเทียบสามารถช่วยเราได้แต่ก็อาจทำให้เราทุกข์ใจเมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในแง่ลบเราเกิดความอิจฉา และปัญหาของการเปรียบเทียบคือเรามองสิ่งต่างๆ ในระดับขนาดเล็ก และตัดสินใจบนพื้นฐานของสิ่งที่ผิด เพื่อแก้ไขผลกระทบนี้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือลดขนาดของวงของเรา ลดขอบเขตของสิ่งที่เรากำลังเปรียบเทียบตัวเองด้วย ถ้าเพื่อนทุกคนของคุณมีเฟอร์รารี่ ลองวิเคราะห์ว่าคุณต้องการเฟอร์รารี่หรือเพื่อนใหม่ บทที่ 2 ผู้คนส่วนใหญ่ตัดสินใจแบบไร้เหตุผล ไข่มุกดำเคยไม่มีมูลค่ามากนัก จนกระทั่งมีการตลาดที่ชาญฉลาดทำให้ผู้คนเชื่อว่ามันมีค่า เรามักจดจำสิ่งแรกที่เราเห็นตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นสินค้าใหม่ราคาจะติดอยู่ในหัวเราเป็นราคาที่ยอมรับได้ ราคานั้นกลายเป็นจุดยึด เราได้รับจุดยึดเหล่านี้ส่วนใหญ่จากข้อมูลราคาในสื่อที่เราพบเห็นเป็นประจำ และจุดยึดเหล่านี้จะอยู่กับเราส่งผลต่อการซื้อของเราต่อไปมันมีผลยาวนานและไม่ถูกแทนที่ด้วยจุดยึดใหม่ได้ง่ายๆ การศึกษาจากมหาวิทยาลัย MIT แสดงให้เห็นว่าตัวเลขสุ่มใดๆ เช่นเลข2ตัวสุดท้ายของหมายเลขประกันสังคมสามารถกลายเป็นจุดยึดที่ส่งผลต่อความคิดของคุณเกี่ยวกับราคาของสิ่งต่างๆ นี่เรียกว่าความสอดคล้องแบบสุ่ม ราคาเริ่มต้นเป็นแบบสุ่มแต่จะมีอิทธิพลต่อจำนวนเงินที่คุณเต็มใจจ่ายสำหรับบางสิ่ง ความประทับใจแรกสำคัญมากราคาที่เป็นจุดยึดสามารถกำหนดความคาดหวังได้มาก สามารถกำหนดว่าใครจะประสบกับบางสิ่งว่าน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ การยึดติดส่งผลต่อการตัดสินใจหลายอย่างของเรา การเดินตามฝูงชน herding ก็ส่งผลต่อการตัดสินใจ และพฤติกรรมหลายอย่างของเราเมื่อเราเห็นคนทำอะไรบางอย่างมันอาจดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีเราจึงทำตามคนอื่นเห็นเราทำแล้ว ก็เลียนแบบพฤติกรรมของเราทันใดนั้น ก็มีคนจำนวนมากทำสิ่งนั้น นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการเดินตามตัวเอง self herding ซึ่งเป็นการที่เราคิดว่าบางสิ่งดีหรือไม่ดีโดยอิงจากพฤติกรรมก่อนหน้าของเราเองถ้าคุณเคยทำอะไรมาก่อนคุณก็มีแนวโน้มที่จะทำมันอีกต่อไปมันก็กลายเป็นนิสัย ดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆคือการทำให้คนทำอะไรบางอย่างเป็นครั้งแรกเพราะพวกเขามีนิสัยที่แตกต่างกันก่อนที่จะทำสิ่งใหม่นั้น มีคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเสรีภาพในการเลือกเราอาจไม่มีวันรู้คำตอบสำหรับคำถามมากมายของเราแต่จุดเริ่มต้นคือการทำความเข้าใจตัวเองและตระหนักถึงวิธีที่เราตัดสินใจ เราควรให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการตัดสินใจครั้งแรกซึ่งอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจอีกหลายครั้ง สิ่งเล็กๆวันนี้อาจก่อให้เกิดผลกระทบใหญ่ในวันพรุ่งนี้ สิ่งนี้ทำให้ทฤษฎีอุปสงค์และอุปทานสั่นคลอนจากที่เราเรียนรู้ในวิชาเศรษฐศาสตร์ 101 ถ้าราคาโยเกิร์ตลดลงควรจะซื้อโยเกิร์ตมากขึ้น ถ้าฉันมีวิเจ็ตและคุณต้องการวิเจ็ตราคาที่คุณจ่ายจะขึ้นอยู่กับว่าวิเจ็ตมีประโยชน์สำหรับคุณมากแค่ไหนคุณต้องการวิเจ็ตมากแค่ไหน แต่ปรากฏว่าตลาดเสรีมีความไร้เหตุผลมากกว่าที่เราคิดสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือราคาเก่าที่สูงกว่าของโยเกิร์ตหรือวิดเจ็ตเป็นจุดยึด ดังนั้นคนจึงถูกกระตุ้นให้ซื้อมากขึ้นแทนที่จะเป็นอุปสงค์ดูเหมือนว่าราคาที่ผู้ผลิตแนะนำจะเป็นตัวขับเคลื่อน อย่างไรก็ตามในที่สุดผู้คนก็ปรับตัวกับการขึ้นราคาและปรับจุดยึดใหม่ พวกเขาผ่านมันไปได้ ในระยะยาวมันไม่ส่งผลกระทบต่ออุปสงค์มากนัก สรุปสั้นๆ การตัดสินใจหลายอย่างของเราดูเหมือนมีเหตุผลแต่ลึกๆแล้ว เรากำลังตอบสนองด้วยสัญชาตญาณเท่านั้น บทที่ 3 จิตวิทยาของฟรี ถ้าตู้เสื้อผ้าของคุณเต็มไปด้วยของแจกฟรีที่เราสะสมมาจากโปรโมชั่นต่างๆ เสื้อยืดจากสถานีวิทยุ ตุ๊กตาหมีที่มาพร้อมกับช็อกโกแลต แฟลชไดรฟ์ที่เราหยิบมาจากการประชุม และมันไม่ใช่แค่ปัญหาสำหรับตู้เสื้อผ้าของเรา เรายังกลับไปตักอาหารเพิ่มฟรีที่บุฟเฟ่ต์แม้ว่าเราจะไม่หิวแล้วก็ตาม การได้อะไรฟรีๆทำให้รู้สึกดี มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและฟรีนั้นดีกว่าแค่ส่วนลด ในการศึกษาวิจัยหนึ่งผู้คนได้รับตัวเลือกระหว่างช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ราคา 0.01 ดอลลาร์หรือช็อกโกแลตลินทอราคา 0.15 ดอลลาร์ ช็อกโกแลตลินเป็นขนมที่ดีกว่าและคนชอบมันมากกว่าเป็นอย่างมาก เมื่อนักวิจัยลดราคาทั้งสองลง1 เซนต์เฮอร์ชี่แจกฟรีและลินทอราคา 0.14 ดอลลาร์ กลับกลายเป็นเฮอร์ชี่กลายเป็นที่ชื่นชอบของฝูงชนความแตกต่างของราคาเป็นเพียง1 เซนต์แต่เฮอร์ชี่ฟรี พฤติกรรมของผู้คนเรานั้นไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงแต่นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้คนจะกระโจนเข้าหาสิ่งที่ฟรีแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการและผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรงของราคาฟรีนี้เรียกว่าผลกระทบราคาศูนย์ Zero Price Effect เรายังชอบของฟรีเพราะคนกลัวการสูญเสียเมื่อบางสิ่งฟรี มันดูเหมือนไม่มีความเสี่ยง ดูเหมือนไม่มีอันตรายจากการสูญเสีย คนจะเลือกของฟรีแม้ว่าจะมีข้อเสนอที่ดีกว่า พิจารณาอีกตัวอย่างหนึ่ง เมื่ออเมซอนเสนอการจัดส่งฟรีสำหรับการซื้อหนังสือ2เล่มขึ้นไป บางคนที่ไม่จำเป็นต้องการหนังสือ2เล่มก็เปลี่ยนมาซื้อ2เล่มเพียงเพื่อได้การจัดส่งฟรี ยอดขายของอเมซอนเพิ่มขึ้นทุกที่ยกเว้นในฝรั่งเศส ทำไมฝรั่งเศสไม่ใช่ ปรากฏว่าฝรั่งเศสยังคงเรียกเก็บค่าจัดส่ง1ฟรังแม้จะเป็นเพียงประมาณ 0.20 ดอลลาร์ แต่ก็เพียงพอที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมเมื่อพวกเขากำจัดค่าจัดส่ง1ฟรังออกไป ยอดขายในฝรั่งเศสก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนที่อื่นๆ ดังนั้นเมื่อมี2ตัวเลือกเรามักจะตอบสนองเกินจริงต่อตัวเลือกที่ฟรี และเราไม่คิดถึงราคาที่เราจ่ายสำหรับสิ่งที่ฟรี ตัวอย่างเช่นเราจะยอมรอในแถวเพื่อรับตัวอย่างฟรี โดยไม่คิดว่าเวลาของเราเป็นราคาที่ต้องจ่าย ของฟรีมีพลังอย่างเหลือเชื่อในการขับเคลื่อนพฤติกรรมมนุษย์ และบางครั้งเราตัดสินใจบนพื้นฐานนี้ ซึ่งไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดของเรา ในทางกลับกัน เราสามารถใช้พลังของฟรีเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสังคมได้ ถ้าคุณต้องการให้คนขับรถยนต์ไฟฟ้าให้หาวิธีทำให้มันฟรี ถ้าคุณต้องการให้คนตรวจสุขภาพและตรวจวินิจฉัย เป็นประจำให้หาวิธีทำให้มันฟรีมันมีพลังมหาศาล อาเรลี่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่รับประทานอาหารนอกบ้าน เป็นประจำกับกลุ่มคนเดียวกันและคร่ำครวญถึงความยุ่งยากในการหารบิล จึงมีการเสนอให้ผลัดกันจ่ายบิลทั้งหมด ผู้คนจะเพลิดเพลินกับมันมากขึ้น เพราะส่วนใหญ่พวกเขาจะได้กินฟรี เมื่อพวกเขาจ่ายเงินพวกเขาจะต้องจ่ายบิลที่ใหญ่ขึ้นมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกๆ ครั้งที่จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเจ็บน้อยกว่าครั้งที่จ่ายก่อนหน้านี้ แม้ว่า 50 ดอลลาร์อาจเจ็บเมื่อต้องจ่ายค่าอาหารกลางวันแต่อีก 10 ดอลลาร์จะเจ็บน้อยกว่าได้อย่างไร และอีก 10 ดอลลาร์ถัดไปจะเจ็บน้อยกว่า ขอบคุณที่รับฟังหวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์กับคุณหากคุณชอบเนื้อหาประเภทนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสมัครเป็นสมาชิกช่องของเรา เพื่อสนับสนุนทีมของเราติดตามตอนต่อไป EP 2 นะครับ